รางวัลที่สองเป็นรถยนต์เอ่อรถจักรยานยนต์นะฮะรถจักรยานยนต์จำนวน ห้ารางวัลก็มีหมายเลขที่ออกคือหนึ่งเจ็ดแปดหนึ่งเจ็ด
อืม
สามแปดศูนย์เจ็ดสี่
ครับ
สามห้าแปดหกหก สองศูนย์แปดหกห้า และหนึ่งศูนย์สองหนึ่งแปดนะครับใคร
สองอย่างนี้ได้รางวัลไปต้องไปเติมน้ำมันนะ
อ่าใช่แต่น้ำมันราคาขึ้นแล้วที่เหลือเนี่ยมันเยอะเดี๋ยวไปตามมาหนังสือพิมพ์แล้วกันนะครับ
อ่า ก็ ในในรู้สึกในเฟซก็มีขึ้นไว้นะในเฟซขึ้นไว้มี
ในเฟซมีมีมี ครับ
นะครับแต่ตัวเลขมันอาจจะเยอะนะ
อืม
ก็ถือโอกาสนะจริงๆเมื่อคืนก็มีคนไปท้วงนะคุณวิญญา
อ๋อมีใช่ไหม
ผมเห็นคุณพูดอยู่ไง
อ๋อนั้นทวงเลขหลักหน้า
ก็ใช่ไง
อ่าฮะ
ก็เขาท้วงหลักหน้าไงเพราะไปใช้หลักหน้าไงแต่ว่าเวลาสื่อแล้วไม่เข้าใจคุณวิญญาก็ไม่เข้าใจผมผมเดานะ
ครับ อ่า อ่า อืม
นะเพราะว่าเจ้าหน้าที่ที่เขาเดินมาบอกคุณวิญญาเองอ่ะก็ก็งงไง คือเขามาท้วงนั่นแหละว่าไอ้หลักหน้ามันมี
อืม
มันมีแค่ศูนย์ถึงสี่มันไม่ครบหลักไอ้ไอ้ผู้ท้วงกับผู้ฟังก็ไม่เข้าใจไง
เลขไม่ครบหลัก
อืม
แล้วก็เลยเลยตามเลยไป
อืม
ไอ้คน
อ๋อไม่ไม่กรณีก็ทวงตอนนั้นเนี่ยเพิ่งเพิ่งจับรางวัลที่หนึ่ง
อ่า อ๋อเขาสงสัยว่าทำไมมีแค่เลขสี่
คือเขาก็ส่ง อ่า
อ่า
แต่ว่าตอนที่ออกเลขท้ายสองตัวสามตัวเนี่ยไม่ได้ท้วง
ไม่มีใครท้วง
ไม่มีใครชะงนตอนนั้น
อ๋อ วันนี้รับโทรศัพท์กันไฟแลบโดยสื่อมวลชน
<laughs> เพิ่งเพิ่งชะงนทีหลังไง แต่ว่าไอตอนที่ท้วงนั่นคือเขาสงสัยว่าทำไมเลขมันถึงมีแค่สี่แต่ว่าก็คือพิมพ์บัตรไว้เนี่ยแค่ขึ้นต้นหลักแค่สี่เท่านั้นบัตรที่จำหน่าย
อ๋อ อืม ถ้าหลักเต็มหลักเต็มห้าตัวเนี่ย
อ่า ครับ
อ่า
ก็เขาพิมพ์ไว้แค่สี่สี่สี่หมื่นกว่า
สี่หมื่นกว่าฉบับ
อ่าอ่าแค่นั้นเพราะนั้นมันก็จะขึ้นถึงแค่เลขสี่
สี่หมื่นกว่าฉบับ เลขสี่
ครับ
อ๋อเพราะเพราะนั้นเดี๋ยวถ้าไปออกหลักเกินนี่
อ่า มันจะหาคนรับไม่ได้
มันก็ ไม่มีคนได้รางวัลอะไรเงี้ยถ้าไปออกเกินเลขสี่เฉพาะหลักหน้านะโอเคแต่สามตัวสามตัวสองตัวนี่มันต้องครบนะครับเพราะนั้นก็จะ
ใช่ มันจะมีปัญหา อ่าฮะเขาทวงอย่างนั้น ลืม เออลืมท้วงลืมท้วง <laughs> ตรงนั้น
ลืม ใช่ไหมอ่านะครับ
<laughs> เราก็ลืมคิดไปเออนะฮะ
ฮะ
ก็
ร้อนไม่มีเวลาคิด <laughs> ตอนนั้นร้อน
โอ้โหแล้วฝุ่นด้วยนะนะฮะ
คุณ นะครับ เอาล่ะทีนี้มาดูรางวัลสาวหวาน
ครับ
เมื่อคืนสาวหวานเมืองเพชรนะครับ
ออกยัง ผมจำชื่อไม่ได้เนี่ย
คุณเป็นพิธีกรเองอยู่บนเวทีโอ้โห
ผมจำชื่อไม่ได้
นะครับเพราะนั้น
<laughs> ผมเห็นในเบื้องหลังอาจารย์
รางวัล
อืม
อ้าวผมไล่เรียงเลยนะ
ครับ
ขวัญใจประชาชนนี่หมายเลขยี่สิบเก้านางสาวชมพูนุชดวงโต
อืม
นี่เขาได้สี่หมื่นกว่าคะแนนอันนี้รางวัลจากพวงมาลัย
อืม ครับ
ใช่ไหม
ใช่ใช่
อ่าพวงมาลัยอ่ากระดอกไม้นะครับ
ใช่รวมกัน
อันนี้หมายเลขยี่สิบยี่เท่าไหร่ยี่สิบแปดนะ
อืม
คุณชมพูนุช ดวงโตผมจำไม่ได้ว่าหน่วยไหนส่ง
อบ
แล้วก็ขวัญใจสื่อมวลชนขวัญใจสื่อมวลชนเนี่ยหมายเลขสี่
อบต ครับ
นางสาวรัญชิดาเพียงชนะนะครับ
ครับ
แล้วก็รองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะของสาวหวานเมืองเพชรปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหกเนี่ย คือหมายเลขสี่
ครับ
นางสาวรัญชิตาเพียรชนะอันนี้ได้สองรางวัล
ครับ ครับ
ได้ขวัญใจสื่อมวลชนด้วย
ด้วย
รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองก็คือหมายเลขห้า
ครับ
นางสาวรุ่งอรุณชาญสิรินะครับส่วนสาวหวานเมืองเพชรประจำปีนี้นะครับก็คือหมายเลขสิบห้านางสาวสาลินีภูลสุข
ครับ
นะครับก็ได้รับตำแหน่งสาวหวานเมืองเพชรก็จะมีรางวัลมีมงกุฎสายสะพายพร้อมเงินรางวัลกี่หมื่น สามหมื่น
สามหมื่นรางวัลที่หนึ่งสามหมื่น
สามหมื่นบาท นะครับแล้วก็ยังมีของรางวัลอื่นอีกมากมายนะครับ
นะครับ อืม ก็
เป็นบรรยากาศของเมื่อคืนนี้ที่เวทีกลาง
ก็คึกคักยันอัคเนย์ไม่ได้ไปดูไง
ครับ
ฮะ
น่าน่าจะได้เหมือนกัน
ครับ ผมตั้งข้อสังเกตอย่างนี้นะ
อือฮึ
รางวัลที่แจกเนี่ย
ครับ
เป็นรางวัลที่ใช้พลังงานทั้งนั้น
ครับ
แจกรางวัลที่หนึ่งรถยนต์วันที่สองมอเตอร์ไซค์
อืม ฮะ
เลขท้ายแจกไมโครเวฟ แจกพัดลม
อืม
ทีนี้มันก็ใช้พลังงานทั้งนั้นเวลาอีกหน่อยเราทำกิจกรรมพวกนี้นะ
ครับ อืม
รางวัลที่แจกแจกเป็นโซลาร์เซลล์อ่าใช่ไหม
โซลาร์เซลล์เออ
มันแพงหนักก็ไป โซลาร์เซลล์มันแพง
แจก กังหันผลิตไฟฟ้า
ก็
เออ
เออ
มันแทนที่แทนที่เราจะใช้พลังงานในบ้านเมืองมากขึ้นเราก็ไปเพิ่ม
ฮะ ครับ
นี่
คิดไม่ทัน
พลังงานให้ คิดไม่ทันนะปีหน้าเอาใหม่
อาจารย์ ที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขารณรงค์อย่างนี้แล้วนะหลัง
ฮะ
ครับ
จากที่เขามีนโยบายปิดการใช้เตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ที่เกิดปัญหาที่ฟุกุ
ทำไง
ครับ
ชิมะเนี่ย
นะ
อืม
เขารณรงค์โซลาร์เซลล์
อ่า
ทั้งตำบลทั้ง
อ่า
อำเภอ
ครับ
เพื่อที่ระดมกระแสไฟฟ้าในเข้าระบบ
อืม
คืออย่าไประดมคนให้ประหยัดเลย
อืม
ไอ้มันไม่ได้ประหยัดไอ้วิธีนี้นะ
นะ
ไอ้หน่วยงานราชการไปคิดประหยัดนะออกแบบตึกนี่นะมันทำโซลาร์เซลล์ติดตึกเลย
ถูก
อ่า
ไฟที่ใช้ในตึกเนี่ยครึ่งหนึ่งใช้โซลาร์เซลล์
ที่จีน ที่จีนทำแล้วนะ
ก็เป็นเจ้าของเงินเองทำไมไม่ทำ
ใช่ การไฟฟ้าเองเนี่ยเออ
ครับ
ชาวบ้านมีปัญญาเลยไปทำโซลาร์เซลล์
เออ
นะ
อ่า
แต่นั่นคือภาครัฐทำแจกของญี่ปุ่น
อ๋อครับครับ
เออแต่ว่าของของเราเนี่ยอย่างที่จีนเนี่ยเขาทำตึกแบบนั้นเลยนะแทนแบบที่ว่าเนี่ยที่เห็น
เออ ต่อไปกังหันเนี่ยตึกสูงๆข้างบนลมมันแรงติดกังหันนี่วิดไฟ
จาน บ้านบ้านเรานี่
<laughs> ทำได้ไหม
ได้ทำได้
แดดเยอะมากเลยนะ
เออ
ไม่ต้องซื้อด้วย
ใช่
แล้วโอ้โห
จริงๆ
สมบูรณ์
ก็นี่ไง ไอ Art of Salt นี่ไง
เออ
เอ่ออะไรศิลปะ
เออเกลือเกลือ
อะไรเกลือ
เออ
ใช่ไหม ปรากฏว่าลมดีจังเลย เขาบอกว่าจะปีหน้าจัดแข่งว่าวซะด้วยเลย
โอ้
หมดเรื่องก็ถ้าลมแรงๆก็ไปวิทย์นี่ทำกังหันทำอะไรก็เอาใช่ไหมเออเอามาทำเป็นพลังงานทดแทนขึ้นมา
อืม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  ไหวไหมอาจารย์บ้านเรา
ไหวอะ
ทำได้นะ
ไหวไหม
จริงๆทำได้
เขาใช้คลื่นทะเลเขายังทำได้เลยนะ
เออ
ครับ
ใช่
เออ
ทำได้
ไอ้แถวสวีเดนเลยไอ้แถวแถวประเทศที่มันติดน้ำที่คลื่นแรงๆเนี่ยมี
อ๋อ
มีใช้
ครับ
ระบบนี่แหละเออ
ดีฮะ คือคือบ้านเราไม่ค่อยค่อยคิดตรงนี้หรอกครับอ่ามี
ครับ
ครับผม
สายท่านผู้ฟังสวัสดีครับ
สวัสดีอาจารย์ทุกคนค่ะ
โอ
สวัสดีครับคุณ
สวัสดีครับ
้คิดถึงคุณยายฮะ
ยายครับ
ก็
อืม
ก็คุณยายจะบอกว่าจะประหยัดกันแหละพลังงานนะคะ
ครับ
ครับ
ถ้าใครมาเป็นผู้ว่ารางวัลที่หนึ่งให้เขาแจกวัวสิ
หืม
อืม
อ๋อแจกวัว
ใช่ใช่
ค่ะวัว
อ๋อ
ไม่ใช่ไม่ใช่รถเนี่ย
อืมอ๋ออืม
อ่าแจกวัวใช่ครับ
ครับ ดีไหมแจกช้าง
ไม่เอาสิช้างก็ไม่เอาเอาวัวเพราะว่า
ครับ อ๋อฮะ
ทำไม
วัวไปไถนาได้
อ๋
อ๋
ไง
อ่าครับ
อ
อ
ให้เขาแจกวัววันที่หนึ่งกี่ตัวก็ได้แล้วก็รางวัลที่สองก็ลองลงมาไม่ต้องใช้พลังงาน
อืม
ครับ
ไง
ครับ
อืม
ครับ
ดีฮะดี
ดีไหมอ่ะลูกวัว
ดีครับดี
ดีฮะ
ก็ได้
รอบหน้า
อ่า
เอาไปเลี้ยงเอง
แจกวัว
อ่า
สรุปว่าเมื่อคืนถูกสลากกับเขาด้วยเปล่าครับ
ดีฮะ
ก็คุณยายซื้อมาแต่ยังไม่ได้ตรวจอะค่ะ
อ่ะครับเดี๋ยวไปรอให้เขาแก้เลขท้ายสามตัวสองตัวก่อนนะ
อืม
แต่คุณยายผิดหวังมากเลยเดินไปหาที่ตัก
ครับ
ตักอะไรอ่ะไม่
ตักอะไร
ตักไข่
ได้เลยอ่ะ
ทำไมจะตักปลาปลาใช่ไหม
<laughs> พอเดินไปก็มี
เขาเรียกอะไรนะสอยดาวหรือตักปลาเลยใช่ไหม
ไม่ตักไข่ไอ้ที่มั่น
ไม่ใช
อ่า
ตักที่เขาลอยน้ำอยู่
บิดเออนั่นแหละตัก
ก็ใช่ไงใช่ไง
อ่ะ
ไข่
ใช่ไงไอ้ที่เขาเป็นลูกไอ้ลอยน้ำไปตักรางวัลอะไรนะ
แล้วคุณยายคุณคุณยายเป็นทุกข์อยู่อย่างหนึ่ง
อืม
เรื่อง
คือเรื่องที่ว่าไปหาต้นไม้ไม่เจอ
อืม
แล้วก็อีกเรื่องที่ทุกข์มากคือว่าโซฟาอะไรใหญ่ยักษ์เยอะแยะอะค่ะ
อ๋อ
ทำจากไม้
ต้นไม้ทั้งต้นก็มีอะค่ะที่
ใช่ใช่
อืม
หมดไปหกพันฝาไร่ตรงนั้นหรือเปล่าก็ไม่รู้
อืม อ๋อไม่ไม่ที่แก่งกระจานไม่เกี่ยว
โอ้เดี๋ยวต้องตรวจดี เอ็น เอ
<laughs>
<laughs> ก็ดูทีวีเห็นบอกโล่งไปหกพันฝาไร่อีกที่หนึ่งแล้วอะ
เออใช่ใช่ใช่
อ๋อ ครับ
สงสัยเหมือนกันละเดินแล้วเป็นทุกข์เลยรีบกลับ
ครับ
รบกวนแค่นี้ละค่ะอย่าลืมบอกผู้ว่านะคะ
กลับ กลับไปเฝ้าต้นไม้ที่บ้านได้ไหมกลัวต้นไม้หาย
ครับผม
<laughs>
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่า
แหมนะฮะ
จริงๆแจกวัวนี่ก็ดีนะอย่างคุณยายว่า
อืม
พออย่างน้อยวัวเนี่ยก็ มีผลผลิตใช่ไหม
อืม
ก็ได้ขี้วัวก็มาทำปุ๋ย
ใช่ ได้
ปุ๋ยอินทรีย์เห็นไหม
อืม ฮะ
เออ
อ่าประโยชน์มันมีก็หญ้ารกๆตอนนี้ก็ให้วัวกินไม่ต้อง
อืม
โอ้ผมนี่สบายเลย
ซื้อเครื่องตัดหญ้าประหยัดพลังงาน
อืม
ผมนี่ก็สบาย
ครับ
เลี้ยงสุนัขไว้ห้าตัว
เอา
รอบบ้านงามหมดละ
อืม
ขี่สุนัขแหละ
<laughs>
นะครับเอาละก็ก็ก็เป็นเป็นผมว่าเป็นแนวคิดที่ดีนะ
ดีฮะ
ครับ
เป็นแนวคิดที่ดีนะแล้วก็เนี่ยผมว่ามันต้องนำร่องที่หน่วยงานราชการเนี่ยวันนี้เขาก็เริ่มส่งงดส่งแก๊สแล้วใช่ไหม
ใช่
ครับวันนี้เงอะเริ่มแล้ว
อ่า
โอ้
แต่ว่าก็ยังไม่ไม่มีปัญหากับระบบ
ตอนนี้
ครับเพราะว่าหลายหน่วยงานก็เริ่มประหยัดไฟวันนี้ก็รณรงค์ให้ประหยัดไฟไม่เช่นนั้นแล้วเดี๋ยวบางจุดมันอาจจะดับใช่ไหมหลายคนออกบอกว่าถ้าไฟมันจะตกไม่ได้ตกบ้านเราเลยเฉย
ครับ
อือหือ
ๆมันไม่ได้ต้องช่วยกันต้องช่วยกัน
ตก นะถ้าไฟตกบ้านเราโดนก่อนครับ
ครับ
เพราะว่าศูนย์สั่งการที่ไฟฟ้าเขาจะปิดนอกเมืองก่อน
นะฮะ
เขาจะปิดต่างจังหวัดก่อน
อืม
ครับ
เพราะว่าต่างจังหวัดความจำเป็นในการใช้ไฟฟ้านั้นน้อยกว่าในเมือง
อ๋อ
อืม
บ้านเรามีลิฟต์ไหม
ฮะ
ที่บ้านไม่ได้ใช้ลิฟต์มันเดินขึ้น
มี
มีอยู่
นะฮะ
บ้านผมมี
บ้าง
<laughs> ลิฟต์
บ้านผมมีสระว่ายน้ำ
โอ้โห
อ๋อ
กำลังจะเปิดอยู่
<laughs> อันนั้นมีหลายไร่เลยนะจ๊ะ
คือ อ่า
เอา
โอ้เยอะนะ
บ้านผมที่มียามยี่สิบสี่ชั่วโมง
โอ้โห
อ่า
สนามบาสสนามบอล
อ่าเอา
โอ้
บ้านอาจารย์ไม่ใช่ธรรมดาแต่บ้านอาจารย์มีลิฟต์แต่ตอนนี้
เอาบ้านผมไม่ธรรมดา ลิฟต์มีหลายตัวด้วยที่บ้านผม
ที่ที่ลิฟต์ที่บ้านอาจารย์นี่มีเก้าชั้นเนาะ
มีก็โอ้เก้าฮะใช่
เก้า เก้าชั้นเก้าชั้นเนี่ย
เก้าชั้นก็มีเจ็ดชั้นก็มี
เก้าชั้นเนี่ยพอลงไหวแต่ขึ้นไม่แน่ใจ
ครับ แต่ขึ้นไม่ไหวถ้าไฟตก
แต่
เดี๋ยวอาจารย์
<laughs> ติดลิฟต์ติดอยู่ในลิฟต์หลายครั้งแล้ว
มีนิดนึง บ้านอาจารย์ตึกเก้าชั้นน่ะไปแก้ลิฟต์หรือยังที่มันมีอยู่ตัวหนึ่งที่มันเปิดปิดเปิดปิดอัตโนมัติแป๊บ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 เนี่ยคือเสียแล้วไม่ได้ซ่อม
ฮะ เอารุ่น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 นี้เป็นอย่างนี้ฮะ
เอาเหรอ
อ่า
ฮะ
ครับ
ยังไม่ได้ซ่อมนะตอนผมเข้าไป
เขาจะอารมณ์ขันเนี่ยเขาจะยิ้มก็คือขยับประตูอะนะครับ
อืมพอพอจะเข้าเอ๊ะมันจะปิดแล้วพอออกเปิด
เปิด
นี่หลายคนฟังเดี๋ยวงงว่าบ้านอาจารย์มีตึกเก้าชั้นอีก
นะ
ผมอยู่บ้านพักครับ
บ้านพักครู
มี
ราชภัฏอืม
มีธงชาติด้วยครับ
<laughs>
มีมีเสาธงด้วย
ครับ
เออ
อืม
นะฮะ
ก็ตอนนี้กำลังสำรองประมาณ หกพันหกร้อย เมกะวัตต์ที่มีอยู่นะฮะ
อืม
ครับ
ครับ
แล้วก็ตัวเลขวันนี้นะครับตัวเลขวันนี้เนี่ยยังไม่เข้าเป้าฮะ
อืม
คือพีคยังไม่ถึง
ยังไม่ถึง
อืม
และขณะเดียวกันเขื่อนสามเขื่อนนะเขื่อนท่าทุ่งนา
ครับ
เขื่อนศรีนครินทร์
อืม
เขื่อนวชิราลงกรณ์เนี่ยเพิ่มกำลังผลิต
ฮะ
เพิ่มกำลังผลิตเป็นพลังน้ำก็มาเสริม
เพื่อมาทดแทนมาเสริมในระบบ
ก็ นะก็ได้ระดับร้อยเมกะวัตต์
อืม
อ๋อ
ระดับร้อยเมกะวัตต์เท่านั้นนะไม่เยอะนะโรงไฟฟ้าที่ปิดไปที่เป็นโรงไฟฟ้าราชบุรี
ครับ
นะก็ปิดแถวแถวราชบุรีแล้วก็พระนครใต้
ครับ
แล้วก็วังน้อย
อืม
แต่วังน้อยเนี่ยปิด
อยุธยา
วังน้อยเนี่ยปิดไปห้าเครื่อง
ครับ
เหลืออีกหนึ่งเครื่องใช้ดีเซลเข้ามาช่วยคือใช้
ครับ
อืม
น้ำมันเตาเข้ามาช่วย
อ๋อ
ก็ก็มีการเสริมพลังแต่ว่าโรงงานส่วนใหญ่จะปิดนะฮะ
ป้องกันปัญหา
สถานที่ราชการจะปิด
อืม
นะครับก็จะลด
ครับ
โรงเรียนปิดก็จะลดพีค
อ๋อจังหวะช่วงนี้ช่วงปิดพักเรียนด้วย
ครับ ฮะ
อ่า
ก็ช่วยก็ช่วยได้
แล้วมันจังหวะพอดีหยุดสามวันด้วยเพราะฉะนั้น
ครับ
นะฮะ
หน่วยงานต่างๆก็หยุดไปเลย
ก็จะลดพีคลงไปได้เยอะ
อืมก็ถือว่าได้จังหวะที่ดีนะครับแต่ยังไงก็ตามอย่าให้เป็นแบบไฟไม่ฟาง
อ่าทีนี้มีพลังงานไฟฟ้าแสงอาทิตย์นะครับของ
อืม ครับ
บริษัทบางจาก
ครับ
นะซันนี่บางจากนี่เฟสสองนะฮะ ที่
ก็ทำที่ไหน
บำเหน็จนรงค์เฟสหนึ่งที่บางปะหันอยุธยา
ครับ
อืม
นะก็ผลิตกำลังผลิตรวมกันสามสิบสองเมกะวัตต์อันนี้ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ล้วนๆนะ
อืม
ก็จะช่วยพีคคือกำลังสูงสุดในช่วงเวลาที่อากาศร้อนจัด
ครับ
เพราะว่าพอร้อนจัดแดดก็จัด
อืม
ไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ก็จะช่วยเสริมนะฮะก็ ช่วยได้แต่ว่าพลังงานแสงอาทิตย์อย่าลืมนะครับว่า โรงละสิบหกเมกะวัตต์เนี่ยนะครับใช้เงินลงทุน หนึ่งพันสี่ร้อย ล้าน
อืม
นะมันประสิทธิภาพต่ำนะประสิทธิภาพต่ำหลายคนบอกทำไมไม่เปลี่ยนใช้แสงอาทิตย์ทั้งประเทศนะ
ครับ
ของการลงทุนต่อหน่วยแพง
แพงฮะแพง
แพงแพงนะฮะ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบาทเนี่ยได้สิบหกเมกะวัตต์เท่านั้นเอง
อืม
ครับ
ทำสองโรงสามสิบสองเมกะวัตต์ได้ นะ
อืม
ใช้เงิน สองพันแปดร้อย ล้านในขณะเดียวเงิน สองพันแปดร้อย ล้านถ้าทำพลังความร้อนร่วมเนี่ย
ครับ
จะใช้ไฟได้ สี่ห้าร้อย เมกะวัตต์ทีเดียว
อืมก็เยอะพอสมควร
นะเพราะฉะนั้นหลายคนหลายคนไม่เข้าใจเรื่องนี้บอกทำไมไม่ใช้ทำไมไม่ใช้ ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งเรื่องไฟฟ้ากังหันลมหลายคนโหยหากังหันลม
ครับ
อืม
นะกังหันลมเนี่ยกำลังผลิตทำได้ครับ
ครับ
ในระดับหนึ่ง
อืม
ข้อ ด้อยของมันก็คือเสียงดัง
ครับ
นะไปอยู่ใกล้บ้านใครไม่ต้องนอน
มันต้องไกลหน่อยอืม
ครับ
นะดังสนั่นทั้งคืน
เดี๋ยวเอาไปทำตรงไอ้เนี่ยไอ้อะไรนะประติมากรรมเกลือเนี่ย
Art of Salt อ่ะอ่า
อ่าไม่ต้องนอน
แถวนั้นว่าลมดีไม่ต้องนอนทำตรงนาเกลือเลย
อ่า
ใช่
ชาวบ้านแถวนั้นไม่ต้องนอน
เออนะครับ
<laughs> ผมจะดังมากยิ่งกลางคืนลมแรงยิ่งดังมากนะฮะหลายที่
มันมีแต่นาเกลือ มันมีแต่นาเกลือ อืม
ก็ไปตั้งกันแถวนั้นนะสักร้อยสองร้อยตัว
ปัญหานี้ นะในในในต่างประเทศที่เขาจะทำยื่นไปในทะเลเลยนะ
แต่
ครับ
ยื่นออกไปไกลเลยเป็นกิโลเลยแล้วก็ไปตั้ง
เพราะมันมันลมมันแรง
เออ
ลมมันแรงแล้วแล้ว
ลมมันดี
อาจารย์แต่เห็น
ก็เสียงไม่รบกวน
แต่เห็นบางบางสเปคที่เขาออกแบบไว้เนี่ยมันลดมันมีมันมีแล้วผมเห็นมันมี
ครับ
อ่า
ลดเสียง
ลดเสียง
เสียงดังแล้วก็ผลิตได้มากขึ้นรูปแบบของมันก็จะมีลักษณะเป็นวงแหวนต่าง
ครับ ฮะ คือคือที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยถ้าท่านผู้ฟังมีสตังค์จะลงทุนทำและผลิตไฟฟ้าขายให้กับระบบเขาก็ซื้อนะ
ๆครับ ทำเถอะครับ อืม
ครับ
ทำได้นะเออ
ทำได้เขาซื้อนะ
เหมือนช่างหัวมันน่ะขายไฟเข้าระบบนะครับ
เออ
ตัวตัวใช้หัวมันประมาณห้ากิโลวัตต์
ใช่ใช่ ห้า
ครับ
สามห้ากิโลวัตต์ใช้เงินลงทุนประมาณล้านกว่าบาท
กิโลวัตต์ ครับ
อืม
นะ นะ
ก็หลายคนหลายคนบอกดอกเบี้ยมันถูกไง
ครับ
ก็ไปลงทุนทำอันนี้ตั้งเลยไปเช่านาเกลือ
ระยะยาวระยะยาวได้
แถวๆนั้น ตั้งให้เป็นตับเลยนะแล้วก็ผลิตไฟฟ้าแล้วก็ขายกลับให้เข้าสู่ระบบนี่นะ
เออ
ครับ
ครับ
อ่ามันก็มีผลตอบแทนกลับมานะเอ
และอีกอย่างคือนาเกลือก็ยังทำได้นะ
อ ก็ได้ไง
เออเพราะนั้นก็ยังใช้พื้นที่ได้อยู่
เออ ครับใช่ใช่
นะครับคุ้ม อืมน่าสนใจครับใครสนใจก็ติดต่อทางเทคโนโลยีอะไรนี่เขามีหลายหลายหน่วยงานให้คำปรึกษา
ครับครับไปไปไปติดต่อกันเอาเอง <laughs> เรา
เออ
เราไม่เกี่ยวนะครับ
ครับแต่รู้ว่าทำได้นะครับ
ครับรู้ว่าทำได้
อืมแต่วันนี้เอานอกบ้านห่างเมืองหน่อยไหมอาจารย์
อืม โอ้
เนี่ยเมื่อ
มีข่าว
โหไปดู
เอานิดนิดเดียวเมื่อวานนี้คุณปริยาบอกว่าโมนซืนบอกว่า
ข่าวคราวอ้าวเชิญเชิญ
น้ำมันขึ้น
น้ำมันขึ้น
ครับ
สี่สิบสตางค์วันนี้ลดห้าสิบสตางค์นะครับ
อ่าอ่า
นะฮะตัวเดียวกันหรือเปล่า
ตัวเดียวกัน
เขาขึ้นเบนซินแต่ว่าลด
แก๊สโซฮอล์
นะตอนนี้
ก็ลดเบนซินนะ
ลดเบนซิน
อ๋อ
ทุกกลุ่มยกเว้น อี แปดสิบห้า ลดสามสิบตังค์
อืม
ครับ มันขึ้นทำไมมันขึ้นวันเดียว
ขึ้นวันเดียวพอ <laughs> ขึ้นแล้วโดนด่ารถ
เอาไปดูข่าวคราวภาคใต้เมื่อตอนเที่ยงครึ่งวันนี้ก็เป็นข่าวเป็นคราวที่แม้ก็สะเทือนใจนะเพราะว่ามันก็แรงขึ้นมาเรื่อยๆคราวนี้รองผู้ว่าราชการจังหวัดเสียชีวิตเลยครับแล้วก็ปลัด
เออนั่นสิ ความสูญเสียนะ อืม ครับ ป้องกันจังหวัด
ปลัดป้องกันจังหวัดเสียชีวิตนะครับ
อ่าป้องกันจังหวัดครับครับ
คุณอิสราทองทวัฒน์นะรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา
ครับ เสียชีวิต
นะครับก็เกิดเหตุนะครับ วางระเบิดใช่ไหม
ใช่ฮะเกิดที่บริเวณถนน
รถรถท่านได้รับอุบัติเหตุเนี่ยจากกลุ่มคนร้ายเหล่านี้นะครับ
ฮะ ใช่ฮะ เกิดที่
ก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสที่
บริเวณถนนสายสี่หนึ่งศูนย์หมู่ห้าบ้านกาโสดตำบล
ครับ
อ่าแล้วก็อำเภอบันนังสตา
มันเขตเขตรอยต่อบรรณสตากับทานโต
อ่ายะลาอ่าใช่
นะครับแล้วก็มีคุณชวลิตชัยฤกษ์ซึ่งเป็น
เป็นคน
ป้องกันจังหวัดยะลานะเป็นปลัดป้องกันจังหวัดยะลาเสียชีวิตในที่เกิดเหตุส่วนท่านรองผู้ว่าเนี่ยมาเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
ป้องกันจังหวัด อืมเสียชีวิต ครับ โรงพยาบาลใช่
นะครับเพราะนั้นเรื่องนี้ก็โอ้
อืม
มันก็
รุนแรงขึ้นเรื่อยๆนะฮะไม่ได้
เอ่อเส้นทางยะลาเบตงเนี่ยนะฮะมันเป็นเส้นทางที่คดเคี้ยวมากแล้วก็ผ่านภูเขา
ครับ อืม ครับ
ครับ
นะฮะการเดินทางจากยะลาถึงเบตงเนี่ยใช้เวลาประมาณหกชั่วโมง ฮะ
โอ้ไกล
ก็ไม่ไกลฮะ
คือคือมันไม่ไกลแต่ว่าเส้นทางมัน
ขึ้นเขาเลยคดเคี้ยวอ่าทีนี้การเดินทาง
อ๋อ เหมือนไปแม่ฮ่องสอนทำนองนั้นอ่ะเออ
ถ้าอ๋อคนคนที่ คนที่นิยมจะเดินทางเนี่ยเขาจะเดินทางจากเบตงเนี่ยเข้ามาเลเซีย
ครับ
ครับ
แล้วก็มาเข้าสงขลาทางด่านสงขลาซึ่งจะ
ดีกว่า
จะปลอดภัยกว่าด้วยซ้ำ
ครับ
อืม
นะฮะแต่ว่าเส้นทางนี้ถ้าเป็นเส้นทางทางราชการเนี่ยจำเป็นต้องใช้นะฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ข่าวข่าวยะลาเบตงนี้จะไม่ค่อยมีนะเส้นทางเนี้ยเนาะไม่ค่อยมีอะฮะแล้วในเมืองเบตงเองก็ไม่ค่อยมีปัญหา
แต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีใช่ ใช่ครับ
นะฮะก็หลายปีนะฮะที่ที่พบข่าวว่ามีมีการก่อการร้ายไป
อืม นานแล้วตอนนั้นรถตู้เนาะ
ขับรถตู้หนึ่งคันแล้วก็เงียบหายไปเลยนะครับไม่มีเส้นทางนี้จะไม่ค่อยมีกันนี้ก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่รุนแรงมากขึ้น
แล้วก็ล่าสุดไปเลย ครับ ครับซึ่งผู้บริหารระดับสูงของระดับจังหวัดนะครับที่รับผิดชอบงานด้านนี้โดยเฉพาะเลย
นะครับ
ท่านก็ นะเสียชีวิตไปจากภารกิจ
ครับมีปีหน้าที่จะต้องทำ
ครับ
นะแล้วก็เป็น
ก็ข้าราชการครับยังไงก็ตามเนี่ยสิ่งที่เราในฐานะของคนที่อยู่